เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม คุณครูผู้ฝึกสอน คุณครูบังออนชาววัง นะคะ วันนี้หนูจะมาท่องบทอาขยานเด็กเอ๋ยเด็กน้อย เพื่อเพื่อแม่ๆทุกคนนะคะ เด็กน้อย ความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน จะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรมั่น ขยัน เอ่ย
ด้วยความรักความเคารพต่อแม่ฉัน ซึ้งพระคุณยิ่งใหญ่มากอนันต์ นี่แม่ฉันคือที่สุดของดวงใจ ร้อยมาลีอย่างประณีตเป็นพวงสวย ลูกทำด้วยความตั้งใจให้แม่จ๋า เพราะแม่มีพระคุณสุขพรรณนา ในโลกาไม่มีใครเทียบเทียมขอบคุณค่ะ